ดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะน้องแมนมี่จะมาพามาทำ ข้าวเหนียวสังขยานะคะ วันนี้นะคะ น้องแมนมี่จะทำเป็นข้าวเหนียวสังขยาใบเตยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องแมนมี่ทำ เดี๋ยวแพนให้ดูนะคะ นี่ค่ะคือเราจะทำเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือเป็นการทำ ข้าวเหนียวมูนนะคะ นี่คือ ทำข้าวเหนียวมูนนะคะ คือการเอาน้ำใบเตยนะคะ มาแช่กับข้าวนะคะข้าวเหนียวของเรานะคะ นี่ค่ะ แช่ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ และนี่ค่ะเป็นกะทินะคะที่เราเพิ่งคั้นมานะคะ นี่ค่ะเพิ่งคั้นจากลูกมานะคะ เราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ อันนี้ ครึ่งหนึ่งนะคะ ไปใส่กับข้าวเหนียวมูนนะคะ ไปหมักกับข้าวเหนียวมูนอีกส่วนหนึ่งนะคะ เอาไปรวมกับไข่นะคะ เราจะทำเป็นไข่นะคะ โอเคค่ะตัดไปตอนนั้นแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการตีไข่นะคะ นี่ค่ะ เราจะทำเป็นหน้าไข่นะคะวันนี้เราใช้ทั้ง5ฟองนะคะ นี่ค่ะตอกไข่ลงไปเลย นี่ค่ะ โอเคเราจะทำเป็น5ฟองนะคะ นี่ เราจะทำทั้งหมด5ฟองนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทินะคะ เป็นบะแม่ นี่นะคะเราตีก่อนนะคะ ตีให้เข้ากันก่อนนิดนึง นี่นะคะเราก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตีเข้ากัน นี่นะคะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลทรายนะคะ เราตวงก่อน น้ำตาลใส่ไหนบอก เราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่อีกนิดนึง น้ำกะทิ นี่ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ตอนต่อไปนะคะคือการนึ่งนะคะ อันนี้เราก็เอามานึ่งนะคะ รอไข่สุกเลยค่ะ นะคะ ก็เอาข้าวของเราที่แช่ไว้นะคะ มานึ่งนะคะ ค่ะเราก็ นึ่งข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่นี่นะคะ นี่คือน้ำกะทิ แล้วก็ <laughs> น้ำกะทินะคะ แล้วก็น้ำ ใบเตยนะคะ
น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลนะคะ เคี่ยวให้ เข้ากันนะคะ
บางนั่นสิง่ายหลังนี่ปิดเจ้าของไปน้ำมันนี่
แล้วก็นำมาใส่ ข้าวร้อนๆนะคะ
หนังลูกตายคลิปอยู่เนาะ
นี่นะคะเราก็เอาน้ำนี้นะคะ น้ำที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปผสมกับข้าวร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ทยอย
พอแล้วเด้อเนี่ย ให้มันขึ้นอืดก่อนบัด
นี่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ให้มัน
ให้มันเย็น
เย็นนะคะ ให้มันเซตตัวแล้วก็ฟูขึ้นอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ นี่ อันนี้อร่อยอ่ะ นี่ ตามด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องแมนมี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย